สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่บอบอนะคะที่ Channel เจโบหัวโปละอ่อนค่ะ อุ๊ยวันนี้มาแค่เสียงนะ ตัวจริงไม่ได้มาไม่เป็นไรค่ะ อยากบอกว่าวันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้กับน้องๆนะคะ ที่หลายคนอาจจะมีปัญหาคำถามในเกม RoV นั่นเองแหละ เราก็อยู่ในเกม RoV แล้วด้วยนะคะ มาเรามาดูกันเลยกับคำถามแรกนะคะ ในช่วง ข้องใจให้บอก เออ ข้องใจหรา ข้องใจให้บอกเจ้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะในคลังของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีไอเทมมากมายเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้เรามาดูกันที่หีบของขวัญของเจ้ค่ะ มีน้องๆถามมานะคะ สงสัยเหลือเกินว่าไอ้เจ้าไอเทมเนี้ย อ่ะ ลองมาดูนะคะ เวลาที่เราเติม Valor Pass ไปแล้วเนี่ย เอ่อ ในเลเวล สามสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนี้นะ ถ้าพี่บอกว่าจำไม่ผิดนะคะ อ่ะ เวลาเรากดใช้ปุ๊บ มาดูค่ะ มันจะมีเจ้าเหรียญเหรียญหนึ่งที่ไม่ใช่ skin ให้เราเลือกนะคะ อ่ะ อันนี้พี่บอกว่าติ๊กให้ดูชัดๆนะคะ มันคือเหรียญตำนาน Valor Pass นะคะ หลายคนสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าเหรียญเนี้ยมันทำอะไรได้ แล้วกดไปมันเอาไปแลกอะไรได้เอ่ย ทำอะไรมีคุณค่ายังไง เอ๊ะ แล้วถ้าเรา ไม่กด <laughs> ไปเลือกอย่างอื่นมันคุ้มกว่าไหม เออ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ เจ้าเหรียญ Valor Pass เนี่ยนะคะ ตำนาน Valor Pass เนี่ย มันคือเหรียญที่ต้องนำไปสะสมค่ะ อ่ะ เราเข้ามาดูนะคะว่าใช้ทำอะไร เข้ามาที่ Valor Pass ค่ะ ตรง เราเข้ามาตรงรางวัล วี พี ค่ะ ตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็มาเจอหน้านี้เลย เห็นไหมคะ หน้าที่มีอารัมนะคะ แล้วก็มูราดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเจอว่า เออ มีการสะสมเหรียญตำนาน Valor Pass นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้ skin เก่าๆของ Valor ในช่วงยุคซีซั่นแรกๆนะคะ ก็มีให้เลือกกันตามนี้ แต่ก็ต้องสะสมเหรียญ Valor Pass ให้ครบก่อนนะคะ โดยที่นี่ค่ะ ครบ สาม เหรียญนะคะ ก็จะได้ skin Mortos Cricket ค่ะ ครบ หก เหรียญนะคะ จะได้ skin มีน่า Hunting Scythe นะคะ หรือว่าครบ เก้า เหรียญเนี่ย ก็จะมีการเปิดเพื่อแลกเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรกุ๊กกุ๊กกูนะคะ หรือว่าเอฟเฟกต์สังหารกุ๊กกุ๊กกูวาร์ปกุ๊กกุ๊กกูได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเอ๊ะ มันคุ้มกันเหรอ <laughs> มันคุ้มกันเหรอ ฮะ เพื่อมาแลก อะไรแบบนี้ อ่ะ และที่ น่าสนใจเลยนะคะสำหรับ skin นี้อารัมมิโกะค่ะ นี่เป็น skin ที่พี่โบโบรอคอยอยู่เหมือนกันนะคะ กับการสะสมเหรียญ Valor Pass นะคะ และ skin สุดท้ายเลยนะคะ เก้า เหรียญเหมือนกันก็คือมูราดอาริวอลนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าเหรียญเนี่ยนะคะในแต่ละซีซั่นเนี่ยเวลาเราเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ตาม มันจะได้เหรียญมาประมาณ สาม เหรียญนะคะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสุดท้ายเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย ประมาณเลเวลสามสิบ เลเวลสี่สิบห้า อ่า สุดท้ายเนี่ยบางทีมันจะเป็น ห้าสิบ หรือบางทีมันจะเป็น หกสิบ ที่สามารถแลกได้นะ ถ้าพี่โบโบจำไม่ผิด นั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าเราเลือกที่จะเอาเหรียญ เราจะไม่ได้ skin นะคะ หรือถ้าใครบอกว่าโอ๊ย skin มีแต่ซ้ำๆซากๆ ก็เลือกเหรียญไปเลยค่ะ เลือกเหรียญเนี่ยใน Valor Pass เอ่อ หนึ่งซีซั่นเนี่ยค่ะ เลือกได้ มันจะเลือกได้แค่สามเหรียญเท่านั้น ทีนี้ ถ้าเราอยากได้อารัม สมมุติอยากได้อารัมมิโกะใช่ไหมคะ ก็ต้องสะสมไปถึง เก้า เหรียญเลยทีเดียว นั่นแปลว่าน้องต้องเติมเงิน Valor Pass เนี่ยถึง สาม ซีซั่นด้วยกันนะคะ ถึงจะครบ เก้า เหรียญ อาจจะมีบางซีซั่นที่ถ้าเราเติมล่วงหน้า มันจะมาให้อีกหนึ่งเหรียญ นั่นแปลว่าซีซั่นนั้นน้องอาจจะได้สี่เหรียญ ก็แล้วแต่คน ถ้าอยากเติมน้อย เติมแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ก็ได้สามเหรียญประมาณนี้นะคะ ดังนั้นใครที่สามารถอดทนรอได้ สาม เดือนนะคะ ประมาณ สาม เดือน สะสมให้ครบ เก้า เหรียญเนี่ย ก็สามารถแลกมูราด แลกอารัม อะไรแบบนี้ได้ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลย ส่วนตอนนี้พี่โบโบเนี่ย รอเลยค่ะ อารัมมิโกะแน่นอน ซึ่งจริงๆ ตอนนี้พี่โบโบเนี่ยมีประมาณ สาม เหรียญละ สี่เหรียญแน่ เออ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเติมมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนเมื่อปลายปี แล้วก็แบบ เอ๊ะ จะแลกดีไหมนะ ก็เลยดองเหรียญไว้ก่อน ทีนี้จะบอกว่าใครที่ยังไม่แน่ใจอ่ะ เก็บเหรียญไว้ก่อนได้นะคะ อย่าเพิ่งกดออกมา นะ เพราะถึงเวลาถ้าเราไม่เอาแล้วเนี่ย เราก็ยังไปเลือก skin ได้ ทีนี้ ระยะเวลานะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าสะสมได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก เดือนเก้าที่ผ่านมา อ่า จนถึงวันที่หนึ่งเดือนห้าก็คือพฤษภาคมนะคะ ซึ่ง พี่โบโบจะบอกว่าตอนแรกอ่ะมันหมดเขตไปแล้วนะ มันหมดเขตไปแล้วเมื่อตอนประมาณเดือนสอง ซึ่ง ตอนแรกพี่โบโบก็คิดว่า เอ้ย ไม่ทันแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อ่ะ ไม่เติมซีซั่นที่แล้วไป ปรากฏว่านางขยายเวลาจ้านะ ทีมงานขยายเวลาให้จนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาเลยทีเดียว อ่ะ ตอนนี้ดังนั้นใครที่พอมีสะสมมาบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็รอดูกันต่อไป หรือไม่ใครบอกว่า เอ้ย อาจจะสะสมถึงวันที่หนึ่งเดือนห้าไม่ทันเนี่ย ก็ ใจเย็นๆไว้ก่อน ถ้าใจเย็นรอได้นะ เก็บไว้ก่อนค่ะ ไอ้เจ้า เนี่ยสีม่วงๆในคลังพวกเนี้ยที่ที่เราเอามาแลก skin ใช่ไหมคะเนี่ย ของรางวัลคัมภีร์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ในแต่ละเลเวลเนี่ยน้องเก็บไว้เลยนะเก็บไว้เลยของพี่โบก็เก็บไว้ยังไม่แลก ถึงเวลาเนี่ยถ้าเราสะสมครบแล้วค่อยมาแลกก็ได้เผลอๆนะซีซั่นหน้ามันอาจจะเปลี่ยน skin ก็ได้เป็นไปได้นะใครจะไปรู้หรือถ้าเกิดแบบสะสม อาจจะยังไม่ครบยังไงเนี่ยก็ถึงเวลาเราอาจจะมาเปลี่ยนก็ได้อะอย่างอันเนี้ยสมมุติกดใช้ใช่ไหมสมมุติเราไม่เอาเอาเหรียญ Valor Pass เนี่ยเรายังเอา skin นี้ได้นะ เออ ขอให้ใจเย็นค่ะถ้าเราอยากได้ skin สวยๆนะรอได้เผลอๆบางครั้งเนี่ย พี่ไม่แน่ใจอาจจะพอเปลี่ยนซีซั่นแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนเป็น skin Valor ในยุคก่อนที่มันสวยกว่านี้ก็อาจเป็นไปได้อันนี้ไม่ได้ให้ความหวังนะแต่ มันเป็นไปได้หมดอะนะเอออยู่ที่เขาจะจัดการตลาดมา <laughs> เราก็เป็นทาสการตลาดด้วยไงอ่าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นการอธิบายให้ฟังนะคะว่าเหรียญ Valor Pass เนี่ยมันทำอะไรได้แบบนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยมีคำถามมีอะไรเกี่ยวกับไอเทมกิจกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยส่งคำถามมาใน inbox ให้พี่โบโบ ไปไตร่ตรองไปพิจารณาหาคำตอบมาให้ได้เลยถ้าพี่โบโบรู้เนี่ยก็จะมาบอกเล่ากันนะคะหรืออะไรที่ รู้แล้วก็จะรีบบอกเลยแต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็จะไปค้นหาคำตอบมาให้นะ ถือว่าพี่เนี่ยเป็นพี่สาวของน้องๆแล้วกันนะคะก็มาเจอเจอกับช่วงข้องใจให้บอก <laughs> ได้นะคะกับพี่โบในทุกๆแหมตอนนี้ยังไม่ประจำไงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็จะพยายามมาตอบเรื่อยๆแล้วกันนะ อ่ะด้วยความหวังดีค่ะทุกคนอยากให้เล่นเกมด้วยความสนุกสนานแล้วก็ รู้ เออรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยากให้รู้ในหลายๆกิจกรรมเพื่อความคุ้มค่าของทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่โบลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าวันไหนแต่งหน้าสวยๆก็จะโผล่หน้าออกมาให้เจอจ้า <laughs> วันนี้ไม่ได้จ้ะหน้าเป็นป้าเลยไม่ได้แต่งหน้านะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ